สวัสดีพสกนิกร ทั้งสลิ่มน้ำเหลือง และสามกลีบลำดวน รวมถึงพวกที่ไม่เลือกข้าง แต่จะเลือกเวลาที่ใครชนะ ก็จะเฮไปข้างผู้ชนะ แบบลุงแป้งและพี่แคมพกา สัจจงสัจจะ มีไว้แค่ในนิทานพระเจ้าสิบชาติ พี่แคมผกาบอกว่า ขอเลือกผลประโยชน์เข้าตัวก่อนสัจจะ เป็นข่าวดังไปถึงขุมนรกอเวจี แม้แต่พระเทวทัตยังต้องแหงนหน้าขึ้นมามอง สะเทือนไปสามแดนโลกธาตุ เพราะคำสัตย์นี้ สามารถขับไล่ได้แม้เปลวไฟ แล้วใช้สาปส่งได้ด้วยถ้าผู้ถือสัจจะเอ่ยวาจาสาปแช่ง วันนี้คือวันเสาร์ วันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปี สองพันยี่สิบสี่ เป็นปีแห่งการเปิดตัวองครักษ์วังหลวง แต่กูได้เริ่มเล่าไว้ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ตีไปซะประมาณ สาม ปีที่แล้วละกัน ไม่มีใครมาดูหรอกนะ เพราะกูทำไว้เรียนรู้และแก้ปริศนาให้ตัวเอง ว่าคนนั้นคือใครทำไมได้เป็นคุณหญิง ทำไมติดยศรวดเร็ว ทำความดีความชอบอะไรให้แผ่นดิน แล้วกูไม่ได้แค่อ่านราชกิจจา แล้วก็มาโพสต์หาแดกแบบช่องอื่น คือมึงโพสต์แล้วมึงวิจารณ์แล้วมึงก็ไปข่าวอื่นกัน แต่กูตั้ง playlist ขึ้นมาเลยว่า ออนอนงซีรีส์ มึงคิดดูเถอะ พลอาสาทั้งกองทั้งฝูง ทำไมกูเลือกชื่อออนอนง มึงคิดว่ากูมองเห็นอนาคตไหม กูจะเล่าอะไรให้ฟัง สมัยที่อมิตาทาทายัง เปิดตัวในทีวีวันแรก เสียงของทาทา ทำให้กูต้องมาเฝ้านาง แล้วกูบอกตัวเองตั้งแต่วันแรกที่เจอว่า คนนี้ต้องดัง แล้วต้องดังมาก หลายปีต่อมา ทาทายังก็วิ่งแซงหน้าแซงโค้ง ขึ้นแท่นสาวน้อยมหัศจรรย์ แต่มาตกอับตอนที่บอกว่า จะดักตบคุณช่อพันนิกา เรื่องของออนอนงก็เช่นกัน แม้ปากจะห้อย แต่รูปร่างคือเซ็กซี่มีเสน่ห์ เก่งกีฬาทรหดอดทน นั่นล่ะ ทำให้ออนอนงซีรีส์ถือกำเนิดขึ้น โดยเอาออนอนงเป็นแกนกลาง แต่ก็จะเล่าเรื่องเพื่อนๆในหน่วย เอส เอ เอส ไปด้วย วันเสาร์นี้ เฟซบุ๊กของสมศักดิ์เจียม หรือจานเจียมคนแซะเจ้า ได้ลงภาพเจ้าคุณพระ โดยไปลอกมาจากหญิงชงหญิงเชอ คนนี้ชอบแซะพระราชินีว่า อีนั่งร้านนั่งตลาด เหมือนมีความแค้นสุมอกตกนรกสามเวลา เรียกว่านุ้ยก็พอแล้ว การเรียกว่านั่งร้านนั่งตลาด มันคือการกดทับพ่อค้าแม่ขาย กุลีเข็นผักคนขับรถส่งเห็ด นั่งขายของที่ตลาดมันผิดตรงไหนไม่ทราบ อันนี้คือกูก็ไม่เห็นด้วยนะ เอากลับมาที่จานเจียมหัวงอก แกไปลอกข่าวมาอีกแล้ว เอารูปเจ้าคุณพระที่นั่งเป็นประธานในห้องประชุมทหาร แล้วแกก็โพสต์ว่า คุณก้อย ไม่ทราบว่าถ่ายที่ไหนเมื่อไหร่ ส่วนอีกภาพก็คือรูปเจ้าคุณพระหลายๆรูปเอามาเรียงกัน ในอิริยาบถนั่งแต่มีหลายๆหน้า อีฮวก ลอกมาเหมือนช่องปลาทองนิวส์ ที่ลอกคลิปที่กูทำไว้ไปลงช่องมัน คนยกย่องจานเจียมว่า เป็นนักประวัติศาสตร์ ค้นคว้าวิถีกระสุนการเจาะกระโหลก กูชักไม่เชื่อแล้ว เขาโพสต์รูปกันเมื่อวานวันที่สามสิบสิงหา กูนั่งเฝ้าอยู่ วัดวาต่างๆเข้าประชุมระบบซูม ฟังเจ้าคุณพระบรรยายยังกับสังฆราช พระมีศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อ มาฟังเจ้าคุณพระที่อาจมีศีลครบห้าข้อ ดีไม่มีสังฆราชในระบบซูม จะได้เป็นภาพสอนหนังสือสังฆราช สองพันยี่สิบสี่ อาจารย์ปวิน เจ้าหญิงแห่งเกาะญี่ปุ่น เคยเล่าว่า แกโดนดักทำร้าย โดยคนของวังหลวงวังหลอน และคาดว่ามีผู้หญิงชื่อลาบก้อยซอยห่างๆอยู่เบื้องหลัง กูก็อ่านที่จารย์ปวินบรรยาย ส่วนจะจริงไม่จริง กูไม่รู้ แต่รูปที่เจ้าคุณพระแต่งตัวโป๊แล้วมีการปล่อยออกมาทำลายนาง ให้ได้รับความอับอาย และตัดเส้นทางสู่การขึ้นบัลลังก์ ก็ได้ผล สังเกตนะ ไม่ว่าคุณแม่องค์ที หรือเจ้าคุณพระ จะโดนมือดีหรือมือตัดต่อภาพก็ไม่รู้ ทำการปล่อยภาพโป๊ออกมาสู่ชาวโลก เผลอๆมนุษย์ต่างดาวเอาไปแชร์ข้ามจักรวาล คือไปทั่วทวีปทั้งสี่ ไม่ได้รู้กันแค่ชมพูทวีป ภาพโป๊เหล่านี้ คนที่จะสามารถลบล้างความผิด แล้วบอกว่าไม่มีราคีหรือมลทินมัวหมอง ก็คงต้องเป็นผู้มากบารมีเท่านั้น ซึ่งพสกนิกรก็หุบปากไปซะนะ มันอันตราย กูแค่จะชี้ว่า รูปพวกนี้มักจะถ่ายเพื่อส่งให้คนรักหรือสามี เอาไว้กระหนุงกระหนิงทิ้งนองนอยกันสองคน ตอนเจ้าคุณพระติดคุกนั้น ข่าวลือบอกว่า นางปีศาจตนหนึ่งได้เอามือถือมาชำแหละ แล้วให้ลูกสมุนปล่อยภาพและส่งไปให้แก๊งปวิน คาดว่าจานปวินและแอนดรูแม็กไกวอจะได้ภาพลับอันเป็นเสนียดแก่สายตา รูในร่างกายมีกี่ช่อง คงถ่ายเก็บไว้ทุกรู คลิปนี้แค่อยากมาบอกจานเจียมว่า ลอกข่าวใครมา ก็วิเคราะห์ให้ฟังสักสามบรรทัดด้วยครับ อย่ามาเขียนว่าที่ไหนไม่รู้ เมื่อไหร่ไม่รู้ เรื่องมันเกิดเมื่อวาน จานยังไม่คิดจะหา แล้วเรื่องวิถีกระสุนเจาะกระโหลก จานทำไมหาดีแท้ หลังๆฝีมือตกหรือไง เจ้าคุณพระได้วางระบบ เจาะสถาบันหลักแห่งชาติ นั่นก็คือ ศาสนา ใช้ความเชื่อความศรัทธา มากรุยทางกลับมาประเทศไทย พระราชินีไปสเปนแป๊บเดียว เจ้าคุณพระก็โผล่มาในเวลาที่เมืองไทยไร้ราชินี แสดงว่ามีการวางแผนมาก่อนหน้านี้ เอาหมายกำหนดการของวังมาอ่าน แล้วนัดแนะกับคณะสงฆ์ที่เข้าประชุม ว่าหมู่เฮาจะมาปะกันวันศุกร์ แล้วให้ตูเจ้าลงรูปในเฟซบุ๊ก พอวันเสาร์คนก็จะแห่แชร์รูปเจ้าคุณพระ ว่ายังไม่ตาย แต่นั่งหัวโต๊ะอยู่เหนือคนแก่หัวงอกทั้งหลาย ตอนแรกกูนึกว่ากองกำลังนีโอนาซี เพราะมีคำว่าห้องประชุมกับคำว่ากามิช ซึ่งเป็นเมืองในประเทศดอยลาน มีการระบุสภาพอากาศด้วยว่า ยี่สิบเก้า องศา หากเป็นการประชุมในไทย ออกข่าวสองทุ่มแล้วจ้า ดังนั้น น่าจะประชุมที่ยุโรป เนี่ย จานเจียมก็วิเคราะห์แบบนี้สิ นี่อะไร ลอกข่าวคนอื่นมาแปะ แล้วก็รอคนมาตอบในคอมเมนต์ หรือสมศักดิ์เจียมตัวจริงตายไปแล้ว ที่เล่นเฟซอยู่คืออวตาร กูก็แอบสงสัยนะ เข้าช่วงสุดท้ายดีกว่า วิเคราะห์ภาพที่จานเจียมไปลอกเขามา แต่ไม่มีข้อมูลห่านเหวอะไรเลย กูเลยบรรยายเท่าที่กูพอประติดประต่อได้ จริงๆจานเจียมก็ไม่ผิดหรอก เพราะแกไม่ได้เป็นนักข่าว ผมขอโทษจานละกัน ที่ด่าว่าหัวงอก เอ้า เดี๋ยวจะหาว่ากูไปลอกข่าวแบบไอ้ช่องปลาทองนิวส์ ไอ้ช่องนรก ทำนาบนหลังคน ดูดคลิปคนอื่นไปใช้ แล้วอ้างว่าจงรักภักดีต่อสถาบัน วิเคราะห์ข่าวไม่เป็น แม่งดูดอย่างเดียวอย่างกับรถดูดซ่วม ขอให้คนที่ติดตามช่องแม่ง โดนไฟไหม้บ้าน โทษฐานสนับสนุนช่องเลวๆ ปากกูศักดิ์สิทธิ์นะ บอกว่าอมิตาทาทายังจะดังกว่าใคร ทาทาก็โกอินเตอร์แล้วก็อับแสงในเวลาต่อมา ดูดข้อมูลไปทั้งฟอนต์ทั้งภาพทั้งโลโก้หน้ากู อีห่าน อีช่องปลาทองนิวส์เปลี่ยนเป็นปลาหมอคางดำนิวส์เถอะมึง ก่อนจบคลิป เพื่อยืนยันว่ากูเป็นรอยัลลิสต์ในภาพนี้ มีลูกตาลเพื่อนแก๊งเดียวกันของออนอนง และน่าจะมีถิงถิงด้วย เรื่องของถิงถิงให้ไปฟังตอนที่ สามสิบเจ็ด ส่วนตำแหน่งที่นั่งของลูกตาลและถิงถิง กูจะมาเล่าในคลิปต่อต่อไปละกัน แค่อยากจะบอกว่า ภาพแม่งเบลอแค่ไหน แต่กูก็จำลูกตาลได้ อย่านึกนะว่า กูรู้จักแค่ออนอนง ถ้าจัดรายการแฟนพันธุ์แท้ กูอาจเข้ารอบสุดท้าย คลิปนี้ไปก่อนนะ สวัสดี